สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC คอหวยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้แอดจะมาลง แนวทางครับรัฐบาลไทยอีกเนาะอันนี้มาดู เลขเด็ดนะครับ2ตัวตรงนะครับ2ตัวตรงๆนะครับงวดวันที่16เดือน7นะครับงวดที่ผ่านมานี้เลขเด็ด2ตัวตรงๆนี้ หลุดไปนะครับไม่เข้าเนาะเรามาลุ้นต่องวดนี้นะครับ ท่านให้มา80นะครับ81 90แล้วก็91นะครับทุกคน อันนี้ก็ เลขเด็ด2ตัวบนตรงๆนะครับทุกคน ใบสีเหลืองเนาะ อาจารย์นี้ก็เข้าอยู่นะครับทุกคน ลองดู2งวดแล้วที่ไม่เข้าเนาะเรามาดูงวดนี้นะครับมี80 81 90 91นะครับทุกคน มาดูอีกอันนี้ครับอันนี้เลขล็อกจากกองสลากนะครับท่าน แคปหน้าจอมาให้เนาะ เลขล็อกจากกองสลากนะครับทุกคนงวดวันที่16เดือน7นะครับ มาดู3ตัวเลยครับเลข3ตัวมี251แล้วก็ มาดูชุด2ตัวนะครับมี83แล้วก็93นะครับทุกคน83 93นี้ยังไม่มานะครับทุกคนนะ แล้วก็ ชุด3ตัวนี้251 2ตัวนี้83แล้วก็93เนาะ อันนี้ก็เป็นเลขล็อกนะครับเลขล็อกจากกองสลากนะครับ งวดวันที่16เดือน7นี่ครับทุกคน อันนี้เลข3ตัวนี้ก็เราตัดเล่น2ตัวได้นะครับก็จะได้51 21แล้วก็25เนาะตามนี้เลยนะครับทุกคน มาดูอีกอันนี้ของ อาจารย์ลูกน้ำนะครับท่านให้มา ดูข้างบนเลยครับสูตร3ตัวนะครับ มี418นะครับอันนี้ของอาจารย์ลูกน้ำท่านให้มาเนาะ618 519 528 429แล้วก็629นะครับทุกคน แล้วก็ตัดเล่น2ตัวนะครับของอาจารย์ท่านให้มา2ตัวบนนะครับมี18 28 19แล้วก็29เนาะมาดูข้างล่างครับข้างล่างท่านให้วิ่ง5นะครับทุกคน ข้างล่างท่านให้วิ่ง5มี58 59 50แล้วก็51นะครับ อันนี้ก็ ไอ้ก็ขอขอบคุณ ข้อมูลจาก ลูกน้ำด้วยนะครับอาจารย์ ท่านให้มาเนาะมีชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับทุกคนตามนี้เลยเนาะ ก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่คอย ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็ FC ท่านไหนเข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับผมก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับทุกงวดทุกเลขทุกอาจารย์เลยนะ มาดูวันนี้อาจารย์อุดมนะครับทุกคน อาจารย์อุดมนะครับท่านให้ชุด3ตัวบน แล้วก็2ตัวล่างนะครับทุกคน ท่านให้มา940ตัดเล่น2ตัวก็จะได้40 49แล้วก็90ด้วยนะครับทุกคนตัดให้หมดเนาะ อันนี้อาจารย์ท่านให้40ตัวเดียวนะครับ มาดูข้างล่างท่านให้ตัวเดียวเหมือนกันก็คือ61เนาะ6116หรือว่าจะเป็น9119นะครับกลับด้วยเลข6กับเลข9เลขอันเดียวกันเนาะ ก็ตามนี้ครับอันนี้มาดูอาจารย์ดำนะครับอันนี้ผมชื่อดำ ก็น่าจะอาจารย์ดำท่านให้มานะ มาดูชุด3ตัวเลยครับใบสีเหลืองครับ359 159แล้วก็156นะครับทุกคนของอาจารย์ดำท่านให้มา3ตัวนะครับ เน้นเลยท่านบอก359 159แล้วก็156เลข9กับเลข6เลขกันเดียวกันนะครับ มาดูตัดเล่น2ตัวท่านให้มาเหมือนกันนะครับ เน้นเลยท่านบอกว่า59 95 65 56เนาะ16 19 35แล้วก็18นะครับทุกคนอาจารย์ท่านให้มา มีทั้งชุด3ตัวเน้นแล้วก็ชุด2ตัวเน้นด้วยกัน ท่านให้มาก็ตามนี้เลยครับทุกคน FC ของอาจารย์ท่านก็ตามต่อเลยครับว่าท่านให้งวดนี้จะเข้า2ตัวหรือว่าเข้า3ตัว ตรงหรือว่าโต๊ดก็ดีนะครับ แอดก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลด้วย อันนี้อาจารย์ท่านให้มาครับทุกคน ก็มีทั้งชุด3ตัวแยกด้วยต่างหากนะครับแล้วก็ชุดเน้น2ตัวบนล่าง ตามนี้เนาะ มาดูอันนี้ก็ สรวุฒินะครับ ท่านให้เลขอะไรครับงวดที่ผ่านมาเข้าไหมทุกคนคิดว่าเข้าไหมครับ ท่านให้มี0657คือเลขน่าจะเป็นเลขเด่นของท่านหรือเปล่านะครับ05 0657แล้วก็ท่านให้มี605 056 657 706นะครับทุกคน แต่มันออกถูกไหมไม่รู้นะครับนี้แอดก็ลงมาให้ ลองตามดูครับงวดต่อไปนี้ว่า ของอาจารย์สรวุฒินี้จะเข้าไหมนะก็ ท่านให้งวดต่อไปครับมี7 5 4 1อันนี้น่าจะเป็นเลขเด่นท่านหรือเปล่าแล้วก็ท่านตัดเล่น3ตัวให้มี5 4 7 7 1 4 1 7 5แล้วก็751นะครับทุกคน มาดูใบแดงครับอันนี้ของ อาจารย์แอด น้ำนะครับ แอดน้ำนอง อันนี้น่าจะเป็นสูตรดับล่าง อ๋อเลขดับล่างนะครับทุกคน ดับล่างแล้วก็ดับบนนะครับท่านให้มาของแอดน้ำนองเนาะ มีเลข16นะครับ29 32 45 58 61 74 87 90แล้วก็03นะครับอันนี้คือท่านบอกว่าสูตรดับล่าง แล้วก็มีแถมดับบนด้วยท่านบอกว่าประมาณนี้เนาะมีเลขตามนี้เลยครับทุกคน มี16 61 29 74 32 87 45 90 58แล้วก็03นะครับอันนี้คือเป็นเลขดับนะครับทุกคนเลขดับทั้งบนล่างด้วยนะ มาดูอีกอันนี้ของอาจารย์ท่านให้มานะครับ แอดโชคดี ท่านให้งวดวันที่16เดือน7เหมือนกันนะครับอันนี้ ท่านให้มีเลขอะไรบ้าง น่าจะเป็นบนล่างนะครับท่านให้มาแต่ไม่มี3ตัวเนาะมีแค่สุด2ตัวนะครับ มี98นะครับทุกคน98 97 95 96นะครับ แล้วก็มีอีกแถวหนึ่งคือ07 08 09แล้วก็00ด้วยนะอันนี้น่าจะเด่น9กับเด่น0อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ของอาจารย์แอดโชคดีท่านให้มา แอดจะอ่านให้อีกรอบหนึ่งคือเด่น9มี98 97 95 96เด่น0มี07 08 09แล้วก็00นะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ มาดูอันนี้เลขกองสลากพัดนะครับทุกคนกองสลากพัด ท่านบอกว่าบนนี้ฟัน1นะครับอันนี้เลขจากกองสลากพัดนะครับทุกคน บนฟัน1ท่านบอกว่า159หรือว่า195นั่นเองเนาะ ทุกคนชุด3ตัวเลยนะครับ195นะครับอันนี้เลขจากกองสลากพัดเนาะ ก็เราก็ตัดเล่น2ตัวก็จะมีเลข95 91แล้วก็51เนาะทุกคนประมาณนี้นะครับตัดเล่น2ตัวด้วยก็จะได้19 59แล้วก็51 โอเคเนาะอันนี้เลขจากกองสลากพลัสนะครับทุกคน บนฟัน1ท่านให้มาคือ195เนาะ ตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยครับผม เรามาดูอีกอาจารย์ท่านต่อไปเลยครับ ทุกคนอันนี้ไม่ใช่อาจารย์แล้วอันนี้น่าจะเป็น นายก เลขคุณพิธานะครับทุกคนคุณพิธาเลขคุณพิธานะครับ นายกหรือว่าไม่ใช่นายกก็ไม่รู้นะครับหน้าคนที่30เนาะว่าที่นายกคนที่30มาให้ดูเลขของท่านด้วยครับ ยังไม่ออกคือออกไปแล้ว05นี่ก็ออกมาแล้วนะทุกคนนะ30ก็ออกมาแล้ว เหลือ90ก็ออกมาแล้ว09ออกมาแล้วเหลือ523 2332 5225 5335ยังไม่ออกนะครับแล้วก็3113แล้วก็เลขอายุของท่านก็ยังไม่ออกนะครับทุกคนฝั่งซ้ายมือนะมี2442 4334แต่เลขเกิดวันที่เกิดนี่ออกแล้วเนาะแล้วก็เลข ว่าที่นายกก็ออกไปแล้วแล้วก็เลข0905นี่ก็ออกทั้ง90ทั้ง5005นะครับเหลือ95ก็ยังไม่มาครับทุกคน มาดูเลขทรัพย์สินของท่านบ้างนะครับอันนี้ เลขทรัพย์สินของท่านนี้ก็ประมาณนี้ครับ ตามที่แอดมา ได้ไปค้นคว้ามาก็ได้ประมาณเลขนี้ครับมีเลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข8นะครับอันนี้คือเลขทรัพย์สินนะครับเลขทรัพย์สินของ คุณพิธานะครับที่แจ้งทรัพย์สินนะครับ เลขท้าย2ตัวน่าจะจับเป็นเลขท้าย2ตัวเลยก็คือ8 5 2 0 1 6 7 6 0 3 1 0 2 1 0 1แล้วก็81นะครับทุกคนนะอันนี้เลขทรัพย์สินของท่านนะครับอันนี้ตีเป็นเลขมาให้ดูนะครับ ก็แอดก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกข้อมูลทุกอาจารย์แล้วก็ทุก เลขทุกสำนักนะครับที่สำคัญก็ FC ทุกท่านด้วยครับ แล้วก็ขอให้งวดวันที่16เดือน7นี้นะครับงวดต่อไปนี้ขอให้ FC ทุกท่านนี้โชคดีครับขอให้ถูกรางวัลนะครับเลขท้าย2ตัวเลขหน้าเลขหลังก็ได้ดีนะครับแล้วก็แอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุก เลขทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับทุกข้อมูลเนาะที่แอดนำมาลงทำเป็นคลิปก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสุดท้ายนี้แอดก็กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับโชคดีครับงวด วันที่16นะครับขอให้โชคดี